สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Seed Channel ออกอากาศทุกวันอังคารเวลา สิบเอ็ด นาฬิกา ผ่าน Facebook Live กรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก รายการที่จะนำพาสาระดีๆ ด้านการแพทย์แผนไทย การแพทย์ทางเลือก มาเสิร์ฟคุณผู้ชมถึงที่บ้านเลยค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับประเด็นในเรื่องของเทศกาลวันพ่อค่ะ เรื่องการดูแลสุขภาพคุณพ่อตามศาสตร์การแพทย์แผนไทยค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กับคุณหมอแพทย์แผนไทยศราวุฒิ จันดี แพทย์แผนไทยปฏิบัติการกองวิชาการและแผนงานกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ ขออนุญาตเรียกคุณหมอโตโต้นะคะ
ได้ครับผม
ค่ะ คุณหมอจะถามนิดนึงค่ะว่าพระราชบัญญัติของผู้สูงอายุอะค่ะ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก มาตรา สาม ผู้สูงอายุหมายความว่าบุคคลซึ่งมีอายุเกิน หกสิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไป ตามศาสตร์การแพทย์แผนไทยอะค่ะ เรามีการแบ่งช่วงอายุยังไงบ้างคะ
ครับผมในส่วนของศาสตร์ของการแพทย์แผนไทยนะครับเราก็ไม่ได้แบ่งว่าเป็นช่วงของวัยรุ่นหรือว่าแบบผู้สูงอายุโดยตรงนะครับทางการแพทย์แผนไทยเนี่ยเราก็ได้มีการแบ่งช่วงอายุออกเป็นสามช่วงนะครับตามคัมภีร์แพทย์แผนไทยนะครับโดยที่แต่ละช่วงวัยเนี่ยก็จะมีสาเหตุของการเจ็บป่วยตามไปด้วยนะครับ
อ่า ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โดยการแบ่งนะครับช่วงอายุตามศาสตร์การแพทย์แผนไทยนะครับช่วงแรกเนี่ยนะครับอย่างที่บอกว่ามีสามช่วงนะครับช่วงแรกที่เราแบ่งนะครับก็จะเป็นช่วงของปฐมวัยนะครับวัยนี้ก็จะเริ่มนับตั้งแต่แรกเกิดไปจนถึงอายุสิบหกปีนะครับในช่วงช่วงแรกเนี่ยช่วงปฐมวัยนะครับเขาก็จะมีสมุฏฐานของการเกิดโรคด้วยก็คือเสมหะเป็นสมุฏฐานนะครับ
ค่ะ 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 อืม
ก็จะพบว่าในช่วงนี้นะครับก็จะมีอาการป่วยบ่อยด้วยโรคของทางเสมหะ
ค่ะ
นะครับโรคของทางเสมหะที่เราจะพบอาการได้นะครับก็อย่างเช่นนะครับคนที่จะมักจะมีอาการไอที่มีเสมหะนะครับเรื่องของมีน้ำมูกนะครับเรื่องของไข้หวัดที่มีน้ำมูกไอจามต่างๆนะครับรวมไปถึงอาจจะมีอาการท้องเสียด้วย
ค่ะ อืม
นะครับช่วงวัยที่สองนะครับที่การแพทย์แผนไทยแบ่งออกมาก็จะเริ่มนับตั้งแต่อายุสิบหกปีจนถึงสามสิบสองปีนะครับหรือว่า อีกเรียกอีกอย่างนึงคือเป็นวัยมัชฌิมวัยนะครับก็จะเป็นวัย
ค่ะ
วัยที่ทำงานก็คือวัยแบบพวกเรานั่นเองนะครับผมในวัยนี้นะครับก็จะมีปิตตะเป็นสมุฏฐานนะครับอาการที่จะมีการเจ็บป่วยนะครับก็จะพบโรคทางปิตตะอย่างเช่นนะครับ
อา ค่ะ
มักจะมีอาการเจ็บคอนะครับมักจะมีไข้ตัวร้อนนะครับอาจจะมีแผล ในกระเพาะอาหารนะครับอาจจะมีเหงื่อมากเหงื่อออกมากอะไรแบบนี้ท้องเสียเลือดออกง่ายได้ด้วยนะครับและช่วงที่สามที่ทางการแพทย์แผนไทยเขาแบ่งนะครับก็คือช่วงของปัจฉิมวัยก็จะเริ่มนับตั้งแต่อายุสามสิบสองปีไปจนถึงสิ้นอายุไข
ค่ะ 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 ค่ะ
นะครับก็ ถามว่าคุณพ่อหรือผู้สูงอายุอาจจะอยู่ในช่วงนี้ไหมก็จัดว่าเป็นอยู่ในกลุ่มของปัจฉิมวัยนะครับในส่วนของช่วงที่สามเนี่ยเราก็มักจะพบว่า
ค่ะ
เป็นผู้ที่มีวาตะเป็นสมุฏฐานนะครับอาการป่วยบ่อยที่พบโรคทางวาตะสมุฏฐานเนี่ยก็จะอย่างเช่นนะครับมีอาการท้องอืดท้องเฟ้อนะครับท้องผูกปวดเมื่อยตามร่างกายปวดศีรษะเวียนศีรษะอะไรอย่างเงี้ยมักจะพบได้ง่ายนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
และทีนี้นะครับในวัย ปัจฉิมวัยหรือว่าช่วง สามสิบสอง ปีขึ้นไปนะครับตามคัมภีร์การแพทย์แผนไทยเขาบอกว่าก็จะเป็นช่วงที่ธาตุลมจะมีความโดดเด่นขึ้นมานะครับ
อืม
เราก็มักจะพบว่าร่างกายเนี่ย เกิดการกระทบหรือว่าเกิดการเสียสมดุลในเรื่องของธาตุลมนะครับเราก็มักจะได้ยินนะครับในทางการแพทย์แผนไทยเนาะ
ค่ะ
น้องกวางก็เคยได้ยินไหมครับว่าเลือดจะไปลมจะมานะครับอ่านะครับก็ถ้าเป็นเลือดจะไปลมจะมาถ้าเป็นในเพศหญิงนะครับเราก็จะบอกว่าในวัยที่ประจำเดือนเริ่มจะหมดแล้ว
เคยได้ยินมาบ้างค่ะ อืมค่ะ
นะครับธาตุลมก็จะเริ่มเข้ามามีบทบาทมาก
อาอันนี้วัยทองใช่ไหมคะอา
เป็นวัยทองใช่ผู้ชายก็เหมือนกันนะครับก็ลมจะมานะครับก็ถือว่าเป็นช่วงที่
ค่ะ
มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของฮอร์โมนเพศชายนะครับที่จะลดลงนะครับก็ในช่วงวัยนี้นะครับเราก็มักจะพบว่า มักจะมีการเสียสมดุลของธาตุลมนะครับก็จะมีอาการที่เราพบได้ง่ายๆนะครับที่จากการสังเกตดูอาจจะมีเรื่องของอาการวูบวาบนะครับรู้สึกร้อนหนาวนะครับอาจจะมีอาการเรื่องของ ลักษณะผิวแห้ง
ค่ะ
นะครับปวดเมื่อยตามร่างกายนอนไม่หลับนะครับการเปลี่ยนแปลงทางสภาพ จิตใจอะไรพวกนี้นะอาจจะมีอาการเรื่องของโกรธง่ายโมโหง่ายนะครับขี้น้อยใจอะไรอาการซึมเศร้าอะไรพวกนี้ด้วยนะครับผม
อืม ค่ะ อันนี้ผู้ชายก็เป็นเหมือนกับผู้หญิงเลย
เหมือนกันครับก็เป็นเขาเรียกว่าลักษณะของ
อา
ฮอร์โมนที่มันเกิดการเปลี่ยนแปลงไป
อืม
นะครับ
ค่ะ แล้วอย่างงี้ใกล้เทศกาลวันพ่อแล้วอะค่ะ คุณหมอมีวิธีการดูแลคุณพ่อหรือผู้สูงอายุยังไงบ้างคะ
ครับตามศาสตร์การแพทย์แผนไทยเนี่ยเราก็จะมีวิธีการดูแลสุขภาพด้วยศาสตร์การแพทย์แผนไทยเนี่ยที่หลากหลายแล้วก็มีวิธีการดูแล เยอะมากนะครับเราก็อาจจะหยิบมาเฉพาะประเด็นที่สำคัญนะครับอย่างเช่นนะครับในเรื่องของการดูแลสุขภาพตามหลักธรรมานามัยนะครับอย่างหลักธรรมานามัยเนี่ยของอาจารย์นายแพทย์อวยเกตสิงห์เนี่ยท่านก็เป็นผู้ที่คิดค้นเรื่องของปรัชญาในการดูแลสุขภาพตรงนี้ขึ้นนะครับหลักของธรรมานามัยเนี่ยคืออะไรนะครับธรรมะก็คือเรื่องของ
ค่ะ อา ได้ค่ะ อืม ค่ะ
ธรรมาเนี่ยก็คือเรื่องของธรรมชาตินะครับโดยความหมายตรงตัวเลยนะครับแล้วก็
ค่ะ
อนามัยนะครับก็คือเรื่องของการดูแลสุขภาพนะครับโดยรวมแล้วธรรมานามัยก็คือการดูแลสุขภาพด้วยหลักของธรรมชาตินะครับมีอะไรบ้างนะครับก็จะมีอยู่ด้วยกันสามส่วนที่สำคัญนะครับเรื่องของกายานามัยก็จะมีเรื่องของสุขภาพกายที่ดีนะครับเรื่องของจิตตานามัยก็คือเรื่องของสุขภาพจิตที่ดีแล้วก็ชีวิตานามัยก็คือการดำรงชีวิตที่ดีนะครับในทั้งสามส่วนเนี่ยนะครับก็จะเป็นอย่างไรบ้างเรามาดูกันอย่างเช่นของกายนามัยนะครับหรือว่าการมีสุขภาพกายที่ดีเนี่ยนะครับถ้า
ค่ะ ธรรมชาติ ค่ะ ค่ะ
เป็นวัยผู้สูงอายุหรือว่าวัยของคุณพ่อเราเนี่ยถ้าอยู่นิ่งๆเฉยๆเนี่ยก็จะทำให้เรามีอาการเจ็บป่วยได้ง่ายอย่างเช่นเรื่องของโรคกล้ามเนื้อกระดูกนะครับแล้วไม่ได้มีการขับเคลื่อนร่างกายก็อาจจะทำให้เราเจ็บป่วยได้ง่ายนะครับสิ่งที่เราจะนำเข้ามาดูแลในเรื่องกายอนามัยอย่างเช่นนะครับเรื่องของฤาษีดัดตนนะครับ
ค่ะ อา อืม
ก็จะเป็นการดูแลสุขภาพที่ง่ายและก็เหมาะสม ฤาษีดัดตนเนี่ยมันก็จะเป็นการยืดเหยียดดัดร่างกายนะครับด้วยท่วงท่าที่ช้าเนิบนะครับแล้วก็เกิดประโยชน์นะครับโดยเฉพาะนะครับกรมการแพทย์แผนไทยเนี่ยเราก็ได้มีการทำเป็นวิดีโอเนาะให้ความรู้แล้วก็แนะนำการออกกำลังกายที่มีการปรับประยุกต์แต่โดยที่จริงแล้วเนี่ยเรื่องของฤาษีดัดตนเนี่ยเราก็มีการทำแบบต้นฉบับเลยเราก็สามารถไปดูได้นะครับที่วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามนะครับหรือว่าวัดโพเนี่ยเราก็ได้มีฤาษีดัดตนทั้งแปดสิบท่าแปดสิบสองตนและที่สำคัญคือเราได้มีการทำเป็นแบบวิดีโอนะครับไปไปที่วัดโพอาจจะไม่ได้ชมแค่ฤาษีดัดตนเฉยๆแต่สามารถสแกน
ค่ะ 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 ค่ะ
คิว อาร์ Code ดูเป็นแบบวิดีโอได้ด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนแรกนะครับและนอกจากนั้นก็
อืม ค่ะ
เรื่องของจิตตานามัยนะครับก็คือการมีสุขภาพจิตที่ดีนะครับตรงนี้ก็พยายามนะครับเรื่องของการคิดดีนะครับการทำจิตใจให้ดีนะครับจะจิตใจให้ผ่องใสนะครับ
อืม
ก็ อันที่สามนะครับชีวิตานามัยนะครับก็เป็นเรื่องของการมีพฤติกรรมในการดำรงชีวิตที่ดี
ค่ะ
นะครับ อย่างเช่นอะไรนะครับการรับประทานอาหารนะครับโดยเฉพาะผู้สูงวัยหรือวัยของคุณพ่อเราเนี่ยก็พยายามเน้นย้ำในเรื่องของอาหารให้ครบห้าหมู่ด้วยนะครับ และนะครับในปัจจุบันเนี่ยนะครับเราก็ตามนโยบายของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขท่านก็ ให้ความสนใจแล้วก็ให้ความสำคัญกับอาหารเพื่อที่จะป้องกันโรค
ค่ะ
เอ็น ซี ดี นะครับก็จะมีเรื่องของการนับขาบอาหารด้วยและในโดยเฉพาะกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกของเราก็มีการส่งเสริมอาหารสมุนไพรถิ่นกินเป็นไม่ป่วยนะครับก็คงจะมีใน
ค่ะ
เทปถัดไปนะครับว่าจะเป็นอะไรบ้างนะครับรวมไปถึงเรื่องของการอยู่ในสถานที่ที่สะอาดนะครับใกล้ชิดกับธรรมชาตินะครับรวมไปถึงเรื่องของการ
ค่ะ
หลีกเลี่ยงอบายมุขต่างๆเรื่องของการดูดบุหรี่เรื่องของการดื่มสุราอะไรของมึนเมาตรงนี้ก็ถือว่าเป็นสาเหตุที่ทำให้ร่างกายเราเกิดความเจ็บป่วยได้ด้วยนะครับผม
อืม อืมค่ะคุณหมอคะแล้วอย่างเงี้ยนอกจากหลักธรรมานามัยอะค่ะเอ่อคุณหมอมีตำรับตำราสมุนไพรอะไรที่แนะนำไหมคะ
ครับผมสำหรับในเรื่องของสมุนไพรหรือว่าตำรับยาสมุนไพรเนี่ยในทางการแพทย์แผนไทยเรามีตำรับยา เป็นแสนแสนตำรับนะครับ
อ่า ใช่
ซึ่งก็มีตำรับยาที่เหมาะกับการดูแลสุขภาพของ
คุณอ่า
ผู้ชายคุณพ่อหรือว่าผู้สูงวัยเนี่ยหลายตำรับเลยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการบำรุงร่างกายนะครับ รักษาโรคความเจ็บป่วยอะไรต่างๆนะครับแต่สำหรับตำรับยาที่อยากจะยกมาแล้วก็แนะนำในช่วงเทศกาลวันพ่อเนี่ยแล้วก็ง่ายๆเลยก็คือเรื่องของยาหอมนะครับยาหอมไทยเนี่ยอยู่คู่กับสังคมไทยของเรามานานตั้งแต่อดีตปัจจุบันนี้ก็ยังใช้ได้นะครับ
อืมค่ะ ค่ะ
เราก็มีห้าตำรับยาหอมที่ยังสามารถนำมาใช้ในการดูแลสุขภาพของคุณพ่อได้ด้วยนะครับก็ประกอบไปด้วยนะครับยาหอมนวโกฏนะครับยาหอมอินทจักรยาหอมเทพจิตยาหอมทิพโอสถแล้วก็ยาหอมแก้ลมวิงเวียนนะครับ
ค่ะ
ก็ในแต่ละตัวนะครับอย่างยาหอมนวโกฏนะครับ ตรงนี้นะครับเขาก็จะมีฤทธิ์ในเรื่องของการเพิ่มความดันโลหิตได้ด้วยนะครับ
ค่ะ
ตรงนี้ก็ต้องระวังนิดนึงนะครับสำหรับ คุณพ่อหรือว่าผู้สูงอายุที่มีความดันโลหิตสูงนะครับต้องระมัดระวังในเรื่องของการใช้ยาหอมนวโกฏด้วยนะครับก็อาจจะไปเพิ่ม
ค่ะ
ในเรื่องของความดันได้ด้วยนะครับแต่ที่สำคัญเลยสำหรับสรรพคุณของยาหอมนวโกฏเนี่ยก็จะช่วยนะครับในเรื่องของแก้อาการปวดท้องได้ดีนะครับช่วยลดอาการปวดศีรษะนะครับลดอาการปวดไมเกรนปวดอะไรต่างๆด้วยนะครับขับลมได้ดีด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตำรับที่สองก็เป็นตำรับยาหอมอินทจักรนะครับก็จะมีสรรพคุณคล้ายๆกับยาหอมนวโกฏนะครับเพราะว่าตัวยาใน อินทจักรเนี่ยก็จะคล้ายๆกันก็จะมีรสร้อนนะครับก็จะช่วยในเรื่องของแก้ลมจุกเสียดได้ด้วยนะครับตำรับที่สามก็จะเป็นยาหอมเทพจิตนะครับยาหอมเทพจิตเนี่ยส่วนมากก็จะทำมาจากพวก
อืม
ดอกไม้เกสรดอกไม้นะครับพวกมะลิอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับสรรพคุณก็ ด้วยคุณสมบัติของมะลิเนี่ยก็จะทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายนะครับนอนได้หลับได้ดีนะครับนอนหลับได้ดีนะครับช่วยขับลมในร่างกายได้ด้วยนะครับอันนี้ก็
อ่าค่ะ
สำหรับอีกสองตำรับนะครับก็คือทิพโอสถแล้วก็แก้ลมวิงเวียนนะครับก็จะช่วยนะครับในเรื่องของอาอาการวิงเวียนเหมือนกันนอนไม่หลับได้ด้วยนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นตำรับยาที่แนะนำละกันนะครับก็ช่วยในเรื่องของส่งเสริมป้องกันนะครับแต่สำหรับยาที่จะช่วยในเรื่องของการรักษาโรคก็แนะนำว่าเรามีคลินิกหรือว่าโรงพยาบาลการแพทย์แผนไทยที่มีความเฉพาะทางนะครับถ้าเป็นโรคที่มีความเฉพาะหรือว่าโรคที่มีความยากก็แนะนำว่าให้มาพบแพทย์แผนไทยเพื่อที่จะปรึกษาในเรื่องของอาการหรือว่าความเจ็บป่วยแล้วก็จะได้แนะนำตำรับยาที่เหมาะสมแต่ว่า
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สำหรับยาหอมเนี่ยก็เป็นตำรับยาที่สามารถใช้ได้ทั่วๆไปนะครับแต่ไม่ได้หมายความว่ายาหอมจะไม่ได้มีอันตรายนะครับอย่างข้อควรระวังเราก็มีอยู่บ้างนะครับสำหรับตัวยาหอมเนี่ยเขาก็จะอย่างที่บอกนะครับว่าเราจะทำให้ระบบไหลเวียนระบบ เลือดเนี่ยไหลเวียนได้ดีนะครับก็ระวังนิดนึงว่าสำหรับผู้ที่มีปัญหาในเรื่องของเลือดออกง่ายแล้วก็ กลุ่มที่จะมีการผ่าตัดนะครับก็อาจจะมีการงดเว้นหรือว่าพยายามอย่าใช้ยาหอมก่อนที่จะทำให้ ตอนก่อนที่จะไปผ่าตัดนะครับก็อาจจะทำให้เลือดออกง่ายอะไรพวกนี้นะครับรวมไปถึงบุคคลที่มีอาการแพ้พวกเกสรดอกไม้อะไรต่างๆก็ต้องระวังนิดหนึ่งนะครับผมอันนี้คือสำหรับตำรับยาแล้วก็สมุนไพรอีกอย่างหนึ่งนะครับก็จะแนะนำก็เป็นสมุนไพรที่กรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกโดยคณะกรรมการ
ค่ะ
นโยบายสมุนไพรแห่งชาตินะครับที่ได้มีการคัดเลือกสิบห้าสมุนไพรแชมเปี้ยนนะครับที่
ค่ะ
ส่งเสริมเรื่องของเศรษฐกิจนะครับที่เหมาะกับคุณพ่อหรือว่าเพศชายอย่างเช่นตัวกระชายดำนะครับกระชายดำเนี่ยก็ถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจนะครับมีคุณสมบัติเทียบเท่ากับ
ค่ะ
สมุนไพรต่างประเทศอย่างเช่นอะไรรู้ไหมครับน้องกวาง
อืม ไม่ทราบเลยค่ะคุณหมอ
อ่าอย่างเกาหลีนึกถึงอะไรครับ
โสม
โสมอ่าโสมเกาหลีนะครับอันนี้ก็จะเป็นสมุนไพรที่เขาใช้ในเรื่องของการบำรุงกำลังนะครับถ้ามาพูดถึงสมุนไพรไทยเราก็ตัวนี้เลยที่พี่ได้แนะนำก็คือตัวกระชายดำนะครับก็เป็นสมุนไพรที่มีสรรพคุณช่วยในเรื่องของบำรุงกำลังบำรุงร่างกายฟื้นฟูสุขภาพของเราได้ด้วยแล้วก็อาจจะมีในเรื่องของกระเทียมหรือว่ากราวเครือแดงอะไรพวกนี้ก็ถือว่าเป็นสมุนไพรแชมเปี้ยนที่ทางกรมการแพทย์แผนไทยเนี่ยให้การสนับสนุนได้ด้วยก็
อา ค่ะ ค่ะ กระชายดำ ค่ะ ค่ะ
ลองดูว่าในปัจจุบันเรามีผลิตภัณฑ์ทั้งหมดเนี่ย ในท้องตลาดหลากหลายมากเลยนะครับก็สามารถปรึกษาเภสัชกรแผนไทยได้ด้วยหรือแพทย์แผนไทยเพื่อที่จะดูว่าตัวไหนมีความเหมาะสมกับเราอย่างไรนะครับผม
ค่ะ นอกจากกระชายดำมีสมุนไพรอะไรแนะนำอีกไหมคะ
ครับก็ทั้งหมดเนี่ยก็เป็นสมุนไพรที่เหมาะสมกับร่างกายถ้าอยากจะ
อา
หาสมุนไพรนอกเหนือจากนี้ก็อย่างที่บอกครับว่าแนะนำให้มาปรึกษากับแพทย์แผนไทยนะครับซึ่งเราก็มีอยู่ในได้หลายที่ได้หลายจังหวัดนะครับผม
อาปรึกษาแพทย์แผนไทยนะคะ ค่ะ ตอนนี้มาถึงช่วงท้ายของรายการแล้วค่ะคุณหมอ คุณหมอมีอะไรอยากจะฝากคุณผู้ชมทางบ้านเพิ่มเติมไหมคะ
ครับผมสำหรับในช่วงสุดท้ายนี้นะครับเทศกาลวันพ่อนะครับก็อาจจะไม่ได้แค่ช่วงของต้นเดือนธันวานะครับในทุกๆวันเลยนะครับในฐานะที่หมอเองนะครับก็อยู่ในฐานะของลูกนะครับก็เป็นผู้ชายคนหนึ่งนะครับก็อยากจะแนะนำว่านอกจาก ทั้งหมดที่ได้กล่าวมาเบื้องต้นนะครับในฐานะที่เราเป็นลูกเนี่ยก็อยากจะให้ใส่ใจในสุขภาพของคุณพ่อนะครับโดยเฉพาะนะครับเราพาคุณพ่อเนี่ยไปเที่ยวนะครับให้คุณพ่อมีสุขภาพจิตสุขภาพใจที่ดีนะครับไปท่องเที่ยวไปสัมผัสธรรมชาตินอกบ้านนะครับไปทานอาหารนอกบ้านนะครับไปทำกิจกรรมไปออกกำลังกายร่วมกันนะครับก็จะทำให้คุณพ่อเนี่ยมีสุขภาพที่ดีและโดยเฉพาะนะครับทำให้ความสัมพันธ์ในครอบครัวของเราเนี่ยดีขึ้นด้วยนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะเราก็ได้รับสาระดีๆเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพร่างกายของคุณพ่อและผู้สูงอายุตามศาสตร์การแพทย์แผนไทยค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณคุณหมอมากๆเลยนะคะที่มาร่วมพูดคุยกับเราค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อย่าลืมนะคะมาพบกันกับรายการ Seed Channel ออกอากาศทุกวันอังคารเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาผ่าน Facebook Live กรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ